สวัสดีครับต้อม ฟิชออน นะครับผมเดี๋ยววันนี้มีสาระกับเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับผมสำหรับนาๆที่อยากจะประกอบ หน้าไม้ยิงปลาโดยเฉพาะการใส่ปีกนะครับใส่ยังไงให้ได้ฉากนะครับผมให้ได้ฉากกับตัวรางนะครับผม เดี๋ยวจะบอกเทคนิคง่ายๆครับวันนี้นี่ พอดีวันนี้มีชุดบน นี่กำลังจะใส่ปีกนะครับปีกตัวนี้เป็นปีกของลูกค้าส่งมาให้นะครับผม ก่อนอื่นเราเอาปีกใส่ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ปีกค่ายอาจจะ ต้องใช้ไม้เคาะหน่อยนะครับผมเพราะว่า จะเข้า หน่อย เดี๋ยวปีกเข้ากันนะครับผม ทาน้ำมันหน่อย ปีกของทางค่ายก็เข้าฟิตหน่อย เราปีกเข้าแล้วนะครับผม ถ้าเป็นงานของค่ายเนี่ยจะเข้าค่อนข้างจะฟิตนะครับผมอาจจะหลวมมากนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่จะเข้าฟิตนะครับผม ทีเนี้ย หลายท่านอาจจะถัวเฉลี่ยเป็นแล้วนะครับผมซ้ายขวาให้มันเท่ากันเนี่ยอันนี้ง่ายแต่จะทำยังไงไม่ให้ปีกมันเอียงเดี๋ยววันนี้ มาทำให้ดูครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจับชิ้นงานก่อน เอาไม้ลองก่อน เดี๋ยวรางเป็นรอย อาจจะคุกคักหน่อยนะครับผมเพราะว่าเวลาถ่ายกับเวลาทำงานนี่ บางทีมันจะคนละ feel กัน เวลาถ่ายก็ต้องดูมุมกล้องดูอะไรด้วย เดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะครับผม ใช้รูไหนรูหนึ่งนะครับผมตัวนี้คือ วัด ถัวเฉลี่ยนะครับปีกซ้ายขวาให้มันเท่ากันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้รูนี้แล้วกัน ใช้รูไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่ารูอีกฝั่งนึงก็พยายาม ตัวนี้ 14 14.5 ขอบชนขอบโอเค ตัวนี้ 14เลยทางนี้นิดนึง อันนี้ 14.5เลยละนิดนึง นิดเดียวนะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเค ทีเนี้ยเราได้แล้วซ้ายขวาปีกเท่ากันนะครับผม ทีเนี้ยเราจะทำให้ปีกมันได้ฉากขนานกันนะฮะ วิธีง่ายๆครับ ถ้ามีเวอร์เนียร์จะง่ายนะครับผมอันนี้ผมใช้เวอร์เนียร์ตลอด เราต้องแบ่งครึ่งของรางฮะ กำหนดจุดกึ่งกลางก่อนตัวนี้ราง22ครึ่งหนึ่งก็11มิลเดี๋ยว หาสเกล11มิล เราต้องทำ จุด mark เพื่อการพาดซ้ายขวาเห็นไหมฮะซ้ายขวาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นต้องลูดซ้ายขวา เพราะว่าเวลาเราเอียงอย่างเงี้ยครับเวอร์เนียมันเอียงปุ๊บมันจะถูกดึงสเกลเข้าไปทางด้านข้างนะฮะ ฉะนั้นต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางให้ได้ครับ นะพยายามลูดสองฝั่งนี่ดูชัดๆทีนี้เรามีจุดกึ่งกลางของรางแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะวัดว่าปีกเอียงหรือเปล่านะครับผมโดย ใช้รูไหนรูหนึ่งก็ได้นะครับของปีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้เอารูบนนี้แล้วกัน แต่ต้องเอารูถ้าเอารูไหนก็ต้องเอาเหมือนกันนะครับสองฝั่ง ตอนนี้ไม่ต้องวัดนะครับผมเอาแค่ วัดจากรู เนี่ยฮะเอาตัวนี้คล้องกับรูนะครับผมแล้วก็หยุดตรงเส้น สเกลที่เรา mark เมื่อกี้นะฮะเห็นไหม แล้วก็ขีดเป็นเหมือนวงเวียนนะครับผม นี่ให้มันตัด กับจุดกึ่งกลางนะครับผม นี่ แล้วก็ทำอีกฝั่งนึงเหมือนกันนะครับผม ถ้ามันเท่ากันมันจะตัดกันที่จุดกึ่งกลางนะครับผม ดูอย่างนี้คือเอียงซ้ายนิดนึงใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม จุดตัดของมันเอียงจากเส้นกึ่งกลางไปทางด้านนี้นิดนึงมือดำไม่เป็นไรฮะมือช่าง เห็นไหมฮะจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้แต่จุดตัดมันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเดี๋ยวแผนกว้างๆก่อน แสดงว่า ปีกตัวนี้เอียงไปด้านนี้นะฮะคือเอียงไปด้านนี้เพราะฉะนั้นเราต้องโยกปีกกลับมาโยกมาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนะอันนี้ แล้วทำใหม่อีกทีนึง ปีกมันจะเอียงนิดนึงเราก็ขยับ ทำเหมือนเดิมครับผมจนกว่ามันจะมาตัดกันจุดกลางนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้ยังจัดที่เดิมอยู่ เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะเบาๆนะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหม พอเราขยับปีกปุ๊บ นะซูมชัดๆเห็นไหมฮะจุดตัดของมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับผม เห็นไหมฮะ คือเราโยกปีกให้มันได้ฉากนะฮะโอเคครับแผนกว้างๆครับทีนี้ มือกล้องเรา เห็นไหมครับพอเราขยับปุ๊บจุดตัดของอันนี้ฮะมันจะเป็นทำเป็นมุมสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับผมในการทำ ใช้ลักษณะการวาดคล้ายๆวงเวียนอย่างเงี้ยฮะวงเวียนจุดตัดซ้ายขวามันจะเกิด สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับผมทำให้เราวางแนวปีกให้ได้ขนานกันนะครับผมทีนี้เราก็เจาะยึดน็อตได้ตามปกตินะครับผมเป็นวิธีการตั้งปีกคร่าวๆแต่ปีกอาจจะเอียงได้บ้างนิดหน่อยนะครับผมอาจจะ ไม่กี่มิล 2-3 มิลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลเลยนะครับผมแต่ว่าของบางคนที่เจาะช่องปีกมานะครับผม ในงานบางค่ายเขาเจาะช่องปีกมาแล้วนะซื้องาน มาประกอบเองอย่างเงี้ยงานอาจจะไม่แบบฟิตอย่างเงี้ยปีกมันจะคอนได้เยอะนะครับผมแล้วมันจะเอียงเยอะอย่างเงี้ยเราก็วิธีการจับฉากก็ทำอย่างนี้แหละครับผม ปีกมันจะได้แนวตั้งฉากกับเนี่ยเป็นฉากกับแนวของ รางนะครับผมก็เป็นเทคนิคสาระง่ายๆนะครับผมในการประกอบหน้าไม้ยิงปลาโดยเฉพาะการประกอบปีกนะครับผมส่วนการเจาะยึดยังไงเราทำไว้ก่อนคลิปหน้านี้นะลองไปกดดูย้อนหลังได้นะครับผมทีนี้ก็จะเจาะยึดให้ลูกค้าโอเคครับคลิปสั้นๆสาระดีๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจาะยึดเลย ครับผมเก็บลูกค้า